วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกัดเก็ตนะ
EP หน้าเจ้ก็จะมาอัพ Roblox ชื่อนะคะ
ผมจะมา
ก็จะบอกชื่อ Roblox นะแล้วก็
เล่น Brawl Stars เป็นครั้งแรกนะที่
ให้
stream เกม Brawl Stars
แบบ add มาได้นะคะเจ๊จะรับ
วันนี้ผมใช้ตัวเคนจิระดับ
100คน
Legend นะทุกคน ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ
แต่อย่างน้อยก็จะรับแค่ 100คนนะคะ แบบไม่ได้รับแบบเยอะถึง 200 คนอะไรขนาดนี้ก็เพราะว่าเจ๊ก็แบบ
แต่ถ้าเกิดผมปิดคอมเมนต์ก็ขอโทษด้วย ขอเอามือบังนิดนึงนะครับ
โอ้ยกระโดดไม่ได้ เจ๊ก็แบบมีเพื่อนที่โรงเรียนอยู่แล้วนะทุกคนแล้วเจ๊ก็แบบเจ๊ก็แบบต้องแบบอัดกับเพื่อนที่โรงเรียนเจ๊ด้วย คือเจ๊ก็แบบผมยาวเจ๊ไม่ได้แบบผม Roblox เลยนะทุกคนแต่รู้สึกว่าเจ๊ทำให้หนูเจ๊ผมแบบนี้ ทุกคนถ้าเจ๊เงียบก็คือไม่ต้องห่วงนะว่าไมค์ไม่ติดก็เพราะว่าคือไม่พูดก็เพราะเนี่ย ทุกคนบายบายเราไม่ได้ยินทุกคนก็เพราะว่า ตอนนี้คือมันอยู่ในโซฟาไง
ผมไม่ค่อยแข่งนะครับก็ประสิทธิภาพผมยังไม่ค่อย เพื่อน
เจ๊จะเปิดกล้องนะคะให้หนูขึ้น
ชนะ ขอชนะอีกรอบ
ก็เพราะว่าหนูต้อง
สถานี Legendary ตัวใหม่นะทุกคน
โอเค ถึงเวลาแล้วก็เจ๊ก็จะมาเล่นต่อ
มา วันนี้เราจะทำให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดที่ผมจะทำได้นะ
ทำไมคุณด่านไม่เป็นผมอะ ถ้าหนูอยากทำอะไร โอเค ตอนนี้ต้องเล่นอะไรนะทุกคน
นี่ มาดิ มาดิ ปิดไป
ซึ่งกัดเก็ตนะคะก็จะมา stream เกมเหมือนกันนะซึ่งหลายๆคนก็อยากรู้นะว่ากัดเก็ตชื่ออะไร หลายๆคนเรียกกัดเก็ตว่าเก็ตนะทุกคนเขาก็มีชื่อเก็ตเขามีสองชื่อ ก็คือแบบชื่อที่คนเรียกเขาแล้วก็
อีกอันนึงมี
แบบชื่อเก็ตเลยก็คือ
ช่องเจเจกำลัง
ชื่อ
stream อยู่นะทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามานิดนึง
แต่ว่าชื่อแบบชื่อจริงๆอะชื่อว่าเก็ตแต่ว่าก็แบบต้องเรียกว่าเก็ตเขาชื่อดาวินนะทุกคนก็เพราะว่า แบบมันจะเรียกกัดเก็ตทุกคนก็แบบคนที่ติดตามช่องก็จะรู้แล้วว่าชื่ออะไรแต่ว่า
ทุกคน ผมแพ้ คนที่รู้จักก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ
เกิด ได้ผู้ติดตามถึง50ก่อนเจ๊ก็จะมาเฉลยชื่อจริงสำหรับคนที่ไม่รู้จัก
ถ้าเกิด คลิปนี้มีคนกดไลค์มากกว่า10อ่ะ ผมจะมาไลฟ์ Brawl Stars อีกครั้งนะทุกคนมา
ซึ่ง กัดเก็ตนะคะเขาก็ เล่น Brawl Stars อยู่แล้วเขาก็มโนทำเหมือนตัวเองไลฟ์ Brawl Stars นะคะ ซึ่งเขาก็ยังผู้ติดตามไม่ถึง50ก็ตอนนี้เขาไลฟ์ Brawl Stars ได้ ทุกคนฝากติดตามช่องกัดเก็ตด้วยนะคะ มันช่องกัดเก็ตมี2ช่องนะทุกคน
มาทุกคน
มีช่องหลักกับช่องรองนะคะ
เร็วเริ่ม
ช่องรองผู้ติดตาม21ส่วนช่องหลักผู้ติดตาม4ทุกคนดูดิ แบบ
คลิปนี้ถ้าผล มีเหมือนเดิมนะทุกคน
คือช่องหลักใช้ไม่ได้แล้วนะทุกคน
ไม่ถึง 10 ก็ได้เอา 5ผมอาจจะไม่ได้แบบ
ช่องหลัก ไม่ใช่ช่องรองคือใช้ไม่ได้แล้ว
เท่าคลิปอื่นๆอ่ะ ไม่
ก็เลยแบบ
ดังเท่าคนอื่นๆแต่
แต่ว่าแบบผู้ติดตามเยอะมากเลยช่องรอง
ผมไม่ ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปที่ เป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มใช้คุณภาพนะ
อยากย้ายผู้ติดตามมาอยู่ช่องหลักจัง
แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทุกคนที่จะเปลี่ยน power เป็นเท่ ไม่ต้องถึงที่ทุกคน
ทุกคนผมว่าผมจะแพ้นะ เพราะประสิทธิภาพผมเนี่ยมัน
ผมไม่ได้มาเล่นทุกคนเร็วๆโอเค
ห่วยแตก
ก็ขอแค่นี้ ทุกคนอาจจะเห็นภาพ แบบหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
น่ะ
ที่จริงไอ้เจ้ากระโดดเฉยๆถ้าเขากระโดดเฉยๆเจ้ก็น่าจะดีกว่าแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ เห็นไหมกระโดดเฉยๆที่เปลี่ยนกระจายเฉยๆเลย แล้วก็แบบ ของเจ้นะเจ้นะคะแบบเจ้สงสัยว่าทำไมเจ้แบบเจ้อะไรนะ
ไปดี กว่า
จริงๆที่เจ้ทำตัวเองนะว่าเจ้นะคะมันแบบโดนเรียกบ่อยจนมันกลายเป็นอาชีพมันไปแล้วนะคะ แต่ก็นั่นแหละถ้าใครติดตามเจ้ก็จะเข้าใจว่า ไอ้นะคะก็คือไอ้GutGetนั่นเอง ใช่ แบบเจ้ก็อีมากกว่ามันอะแล้วแบบ มันก็จะชอบมาแบบกระโดด
เฮ้ยทุกคน
ทำไมเจ้ไม่ตอบ
เราชนะนะ
แล้วแบบ
นี่ให้ดู
มันก็
นี่ที่หนึ่ง
แบบพี่เจ้เจ้แบบไม่ขอเรียกชื่อเจ้หน่อยค่ะทุกคน ก็เลยแบบเจ้ก็เลยมีชื่อพี่สาวผม
เรายังไม่อัพนะ
ไม่บอกชื่อ
เอ้ยจบเถอะไม่เป็นไรอีกครั้งก็ได้ คลิปนี้ยาวเนี่ยนะ
ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะยาวเหมือนกันนะทุกคนก็เพราะว่าเจเล่นออบบี้ไม่เก่งนะ
ของผมอาจจะมีเสียงแทรกจากช่องเจเจนะทุกคน
ซึ่งถ้าเกิดผู้ติดตามโอ้
ขอให้ผู้ติดตามพุ่งไปถึง10
ถ้าเกิดผู้ติดตามนะคะผม ครบภายใน
ถ้าเกิดผมถึง10แล้วผมจะ
ประมาณ 50 ไลค์ก็จะได้แบบที่เจ๊กำลังเล่นออบบี้ค่ะ เจ๊จะมาเล่นแบบออบบี้ให้ความสนุกทุกคนเจ๊จะภายในวันเดียว
ตั้งใจทำแล้วเอามาเล่นให้ ทุกคนดูอีกครั้ง
ตั้งใจสร้างมากเลยนะแต่ มันก็จบไวใช่ไหมคะถ้าเกิดถ้าจบไว
ทำไงดีผมคันหัวงั้นเดี๋ยวผมค่อยทำเป็นคลิปใหม่แยกอีกคลิปนะครับจากแมตช์นี้จบนะ
ทุกคนช่วยติดตามว่าอำเภอบางกอกหน่อยนะคะ โอเค ทุกคนแล้วยูจะไปที่ติดตาม
ก็คงต้องรู้จักใช่ไหมที่ตั้งสีลิงอ่ะ
โอเค
คนก็ต้องรู้จักแหละ
เราก็ขอแบบ ไม่ช่วยอะไรเลย
แบบนี้จบแล้วงั้น
แบบขอเล่นแบบอื่นแทนได้ไหมงั้นทุกคน
ค ลิปนี้ผมขอเพียงเท่านี้นะ
ทุกคน กดไลค์ให้ครบ10ไลค์ที่จะมาทำต่อ EP 2 EP 2จบแน่นอนที่สัญญา
ขอเอาเคนจิมาบ๊ายบายแล้วกันเอ้ย
สัญญาเลย EP 2 จบแน่นอนโอเคไหมแน่นอนแค่
เอาอัสมาบ๊ายบายนะคน
นี้นะ ก็เพราะว่าจะไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะต้องไปสตรีมอย่างอื่นต่อ
ขอเบาเสียง อ่ะมา
โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย
อัส นี่ผมเอาอัสมาบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย